มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่น้ำหนึ่งโพสต์ ชาวบ้านชอบรถคันนี้ ลั่นขอตามทะเบียนรถ แห่ซื้อเลขทะเบียนรถชน แม่น้ำหนึ่งนะคะได้โพสต์ภาพรถเก๋งกับรถสิบล้อ ระบุ บารมีชินวโร กราบบารมีครูบาไก่ แจกเหรียญให้ลุงไปเมื่อวานนี้ ในภาพให้เล่าเรื่องนะคะ คลิปใต้เมนค่ะ งานนี้ชาวบ้านต่างจับจ้องทะเบียนรถค่ะ แม่น้ำหนึ่งนะคะได้โพสต์ว่าบารมีชินวโร กราบบารมีครูบาไก่ แจกเหรียญให้ลุงไปเมื่อวาน วันนี้ขับรถเกิดอุบัติเหตุชนกับรถสิบล้อ พังยับทั้งคัน ส่วนคนได้รับบาดเจ็บแค่ปากแตกศรัทธาเหนือค่าบรรยาย ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ